ต้องเสือก
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้กับกูวะ
ได้ไงอะไม่มึงจะทำไม
กูดิ
ไป ต่อไปเนี้ย ธุรกิจเนี้ย กูเป็นคนคุมละ
มึงคิดว่ามึงแน่เหรอ
เออ มึงหันไปถามลูกน้องมึงสิ มึงแหกตาดู กูถามหน่อยเถอะวันๆพวกมึงทำเหี้ยอะไรบ้าง เงินทุนก็เงินกู ตอนทวงเงินก็อีกาลเกตกับมนุษย์สอนเป็นคนทวง คนทำเยอะก็ต้องได้เยอะ คนทำน้อยก็ต้องได้น้อยสิวะ
แก เหี้ยนี่ เหี้ยจริงๆ
มึงว่าไงนะ
แกทำน้องกูเลยเว้ย
พอไม่มีพี่ดาวกับวิชัยคุมกะลาหัว มันก็เลยเคว้งสินะ
แกด้วยอีแก
ทำไม
ไป
มึงจะร้องไห้เหรอ
มึงอย่าแตะ มึงอย่า